เช็คตอน เข้าเรียนกับเช็คตอนเลิกเรียน อ่ะ วันนี้เราขึ้นบทใหม่แล้วนะ เป็นบทที่สิบเอ็ด ปริมาตรความจุ ปริมาตรคืออะไร ปริมาตรก็คือขนาดหรือความจุของ ภาชนะนั้นๆ สิ่งสิ่งนั้น นักเรียนเห็นหน้าจอไหมลูก ส่งสัญญาณหน่อย
เห็นครับ เห็นแล้วครับเห็นครับ
เออโอเค เห็นใครบ้าง เด็กนักเรียนสองคน เด็กนักเรียนชาย ที่อยู่ด้านหลังเป็นคุณครูกับนักเรียนนะลูก อันนี้เป็นรูปการ์ตูนอะเนาะ เขากำลังทำอะไรเอ่ย รู้ไหม เขากำลังทำอะไร คนพวกนี้ ดูไม่ออก เพราะว่ามันรูปเล็กหรือเปล่า เขากำลัง
กำลัง กำลังทำการทดลองครับ
อุ๊ย อุ๊ย เกือบถูก แต่ว่าใกล้เคียง ใกล้เคียงเพราะว่า เขาใช้ประสบการณ์เดิม มาตอบคำถามคุณครู ประสบการณ์เดิมคือ เธอมีนู่นมีนี่ เอานั่นเอานี่ผสมกันอยู่ในห้องวิทย์ใช่ปะ เธอก็เลยตอบว่า เออ น่าจะทำการทดลองอะไรบางอย่าง ใช้ใช้ได้นะ วิเคราะห์งานใช้ได้ เหตุเพราะ
ตวงค่ะ
เหตุเพราะว่าเขาอ่ะ มันหนังสือมันตัวเล็ก
จานค่ะ
จริง อ่า จริงๆแล้วเขากำลังผสมน้ำยาล้างจานอยู่ เคยเห็นครูฝนผสมน้ำยาอยู่ที่โรงเรียนไหม
ไม่เคยค่ะ
ใครเดินผ่านครูฝนบ้าง
ไม่เคยค่ะ
อ่ะ แสดงว่าหนูไม่เคยเดินผ่านแกเลย ถ้าหนูอยู่ป สี่ หนูจะเจอบ่อยว่าแกผสมน้ำยงน้ำยาอะไรแบบเนี้ย เหมือนกันล่ะลูก เอาหัวเชื้อ ผสมอันนั้น ผสมอันนี้ แล้วก็กวนอยู่ในถัง พอกวนแล้วก็บ่มจนได้ที่แล้วเนี่ย ครูฝนก็จะเอามาเทใส่ขวดเล็กๆ เพื่อใช้งาน เป็นน้ำยาล้างมือ น้ำยาล้างจาน โรงเรียนเราก็ทำนะ ทำเหมือนกัน ทีเนี้ย เวลาที่เรากวนเป็นถังใหญ่ๆเลยอะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องใส่ขวดเท่าไหร่ จะต้องไปซื้อขวดมากี่สิบขวดเพื่อใส่น้ำยาที่อยู่ในถังนั้นพอดี ดังนั้นน่ะ เราใช้ความรู้เรื่องปริมาตรกับความจุเนี่ย มาเพื่อเราเนี่ยจะได้รู้ว่า เฮ้ ถังเนี้ย ถังผสมน้ำยาอันเนี้ย จุได้กี่ลิตร และเราต้องซื้อขวดมาแบ่งใส่กี่ขวด เพื่อที่เราจะได้ไม่ซื้อขาด ไม่ซื้อเกิน โอเคไหม อันเนี้ยคือประโยชน์ของเรื่องนี้เลย อ่ะ วันนี้คุณครูบอกว่าเรียนเรื่องง่ายๆ ทบทวน อันนี้คือถ้วยตวงขนาดใหญ่ เคยเห็นมั้งไหม ด้านขวามือ นักเรียนอาจจะเคยเห็นอยู่ในห้องวิทย์ ขวามือ จะเป็นถ้วยตวงขนาด หนึ่งลิตร อันเนี้ย อันนี้นะคะ ขนาดหนึ่งลิตร หนึ่งลิตร หรือ หรือหมายความว่ามันเท่ากับ โอ้ยเขียนไม่พออ่ะย่อแล้วกันมิลลิลิตร ขนาดหนึ่งลิตรหรือ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ดูจากตรงไหนนี่ดูจากตรงนี้ หนึ่งพัน มิลลิลิตร มิล ก็คือ ย่อภาษาอังกฤษ ตัวย่อภาษาอังกฤษ มิลลิลิตร
มิลลิลิตรค่ะ
ใช่ อันนี้ขนาดหนึ่งลิตร standard เลย standard หมายความว่ามาตรฐานทั่วๆไป มีไว้ให้เพื่อนนักเรียนเรียนเนี่ย จะมีอันนี้ ในห้องวิทย์อะก็จะมีอันนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นแบบขนาดพอเอ่อเหมาะสำหรับการเรียนพอดีอะในห้องวิทย์จะมีเยอะ แต่ในชีวิตจริงอะที่บ้านของคุณครูก็มีแบบถ้วยตวงใหญ่ๆอย่างนี้เหมือนกันนะ เป็นที่ตวงแบบเนี้ย แต่คุณครูเอาไว้สำหรับกรอกน้ำดื่มใส่ขวด คุณครูก็จะมีอันนี้ อันนี้บ้านคุณครูมี คุณครูก็ใช้อยู่ อันนี้ขนาดสองลิตรนะ หรือ สองพัน มิลลิลิตร มันก็จะกรอกน้ำได้เร็วหน่อยเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งาน เวลาเราใช้งานเราก็จะดูตามขีดลูกต้องการน้ำเท่าไหร่ ก็ใส่น้ำ ใส่อะไรไปให้ถึงขีดที่เราต้องการ ที่เราต้องการจะตวง หรือต้องการจะตักออกอะไรแบบเนี้ย ตามนี้โดยประมาณ อันนี้เป็นการทวน เดี๋ยวเรียนจริงๆก็คือเปิดเทอม เออไม่ใช่เปิดเทอมสิ ปีใหม่ จะเรียนละเอียดกว่านี้ อันนี้คร่าวๆเนอะ คร่าวๆ อ่ะ มารู้จักกับเครื่องมือนะสักหน่อย เครื่องมือ เครื่องมือของเครื่องตวง อันเล็กๆแบบนี้ เล็กๆนะคะ เป็นกลมๆแบบนี้ รู้ไหมว่าคืออะไร ถามก่อน เผื่อมีคนรู้ เผื่อมีคนรู้ เผื่อนักเรียนรู้ ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรลูก รู้ไหม ถ้ารู้ตอบ แต่ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไร ไม่รู้บอกไม่รู้ รู้จักไหม หน้าตาอัน อันมันจะเล็กๆ หน้าตามันเหมือนอะไร มันมีหน้าตาแบบอื่นไหม มีด้วยนะ อันนี้เรียกช้อน
ใส่
อะไรนะลูก ช้อนชา ช้อนชามันจะเล็กๆ เป็นช้อนนี่แหละลูก แต่มันอันเล็กๆ อันจิ้วๆเอง หน้าตามีทั้งแบบสแตนเลส มีทั้งแบบพลาสติก มีทั้งแบบวงรี มีทั้งแบบวงกลม มีหลายแบบค่ะ เรียกช้อนชา ใหญ่ขึ้นมานิดนึง เรียก ช้อนไม้โทนะเนี่ย ช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะก็จะใหญ่กว่าช้อนชานิดหน่อย ช้อนโต๊ะจะใกล้ๆกับช้อนกลางที่เราตักข้าวอะค่ะ ช้อนกลางรู้จักใช่ไหม ไม่ใช่ช้อนส้อมนะ ช้อนกลาง โอเคไหม โดยประมาณจะประมาณเท่านั้น ก็จะมีหลายแบบเหมือนกัน วงกลม วงรี สแตนเลส พลาสติก แล้วแต่ผู้ผลิตจะผลิตมาให้เลือกซื้อเลือกใช้ โอเคไหมคะ อันที่สาม ถ้วยตวง ถ้วยตวง หน้าตามันก็จะเหมือนถ้วยน้ำพริกนี่แหละลูก แต่มีด้ามจับ มีด้ามจับ โอเคไหม แค่นี้เอง มีหน้าตาเหมือนถ้วยแต่ว่ามีด้ามจับ ถ้วยตวงก็เป็นเหมือนกันค่ะ เนี่ย ถ้วยตวงก็เป็นเหมือนกัน กับพวกนี้ เป็นทั้งพลาสติก เป็นทั้งสแตนเลส อยู่ที่ผู้ผลิตผลิตมาให้ใช้ อ่ะดูอันที่สี่ อันที่สี่อ่ะ พูดภาษาแบบภาษาง่ายๆก็คือถ้วยตวงเหมือนกัน แต่ว่าสังเกตดูตรงนี้ มันจะมีขีดบอกขีดบอกปริมาตร หรือขีดบอกความจุ แต่ช้อนชา ช้อนโต๊ะ และถ้วยตวงแบบนี้แบบที่สาม จะไม่มีอะไรเลยค่ะ จะไม่มีขีดบอก เวลาตวงต้องตวงให้เต็ม เต็มพอดีจะมาครึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้ไม่ได้ ต้องใส่ให้เต็ม พอดี เท่านั้น โอเคไหม แต่ถ้าเป็นแบบที่สี่เนี่ย ถ้าเป็นแบบที่สี่เขาจะมีขีดบอก เห็นไหม สีแดงๆอ่ะลูก ดังนั้นถ้าใช้แบบที่ถ้วยตวงแบบที่สี่อ่ะ จะมีขีดบอกไม่จำเป็นจะต้องตวงเต็มก็ได้ ตวงเท่าที่เราต้องการก็ได้ ตามขีดที่มันบอกก็ได้ อันที่ห้าลิตร อย่างนี้เลย เรียกอย่างนี้เลย นักเรียนไม่ค่อยเห็น สมัยก่อน แบบใช้ทั่วไปมากๆ สมัยก่อนนะ สมัยโบราณ ใช้ไอ้ที่ห้าเนี่ย เยอะมากๆ ก็คืออันลิตรอันเนี้ย เขาใช้ทำอะไร สมัยโบราณ เขาใช้สำหรับตวงของที่ ที่มีขนาดเล็ก สำหรับขาย เช่น เช่น ถั่วต้ม เคยกินถั่วต้มไหม ถ้าถั่วต้มอ่ะ เขาจะใช้ลิตรนี่แหละ ตวง หนึ่งลิตร ยี่สิบบาท หนึ่งลิตร สามสิบบาท หนึ่งลิตร สี่สิบบาท แล้วแต่ หรือพวกถั่ว ถั่วเขียว เม็ดถั่วเขียวอะค่ะ ถั่วแดง ถั่วเหลือง สินค้าประเภทเนี้ย สินค้าที่เป็นขนาดเล็กๆ ไม่สามารถที่จะนับได้หรือนับไหว เขาจะใช้อันเนี้ยเป็นกระป๋องอลูมิเนียมแบบเนี้ยค่ะ มีหน้าตาเดียวนะ มีหน้าตานี้เลย ไม่มีแบบพลาสติก มีเป็นสแตนเลสอลูมิเนียมเป็นโลหะแบบนี้แหละ เรียกมันว่าลิตร จะขายทีละหนึ่งลิตรหนึ่งลิตรหนึ่งลิตรแบบนี้ สมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้ว แต่ก็ยังมีอยู่นะ มีอยู่แต่ว่าหายากขึ้น อาจจะเจออยู่ในตลาดหรืออาจจะเจออยู่ กับอาบังขายถั่ว แต่อาบังขายถั่วเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ใช้อันนี้แล้วอะเขาใช้เป็นถ้วยน้ำพริกเล็กๆแทน เพื่อที่จะลดปริมาณลงเพราะของมันแพงถูกไหม เออ โอเค อันเนี้ยคือถ้วยเอ่อเครื่องมือตวงที่ใช้ทั่วๆไป มันจะมีอีกอันนึง แต่เดี๋ยวคุณครูจะบอกละเอียดในชั่วโมงถัดไป มี ที่ตวงน้ำมันด้วยนะ น้ำมันรถอ่ะ มันจะมีอีกอันนึง สมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีปั๊มน้ำมันเยอะ ไม่ได้มี เครื่องเติมน้ำมันอัตโนมัติแบบสมัยนี้เยอะ สมัยโบราณอ่ะ เขาก็จะมีที่ถ้วยตวง เอ้ยขอโทษ ที่ตวง ที่ตวงอีกรูปแบบนึง เดี๋ยวจะหามาให้ดูนะ หน้าตามันก็จะเหมือนเหยือกน้ำนี่แหละนักเรียน สำหรับตวงน้ำมันรถอย่างเดียวไม่สามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเวลาเอาน้ำมันไปใส่แล้วมันก็จะเปื้อนถูกไหม แล้วน้ำมันเครื่องน้ำมันรถมันอันตรายไง ก็จะไม่เอาไปตวงข้าวสอกข้าวสารอะไรอีกแล้วอ่ะ ก็จะตวงแค่น้ำมันน้ำมันรถอย่างเดียว แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้ว แต่เดี๋ยวหามาให้ดูเป็นความรู้ทั่วๆไป โอเคไหมคะ อ่ะ เราลองดูความจุ ของภาชนะ นักเรียนดูกา กาน้ำ บางบ้านก็ยังมีอยู่ บางบ้านก็ไม่มี บ้านครูยังมีอยู่ค่ะ คุณแม่ครูยังยัง ยังเป็นคนเก่าคนแก่อยู่ ก็แกก็ยังใช้อยู่บ้าง กาน้ำแบบเนี้ย ใส่น้ำลงไปแล้วก็เอาไปต้มบนเตาแก๊ส แต่ตอนนี้สมัยใหม่ หน้าตาแบบนี้ก็มีนะ แล้วก็เสียบไฟได้เลย เสียบไฟฟ้าได้ โอเคไหม บางบ้านมี บางบ้านไม่มี อ่ะ กาอันนี้ย่อขนาดลงมาจริงขนาดใหญ่อยู่นะ ย่อขนาดลงมาเนี่ย เมื่อเทน้ำใส่ลงไปในกาจนเต็มพอดี เมื่อเทน้ำใส่ลงไปเนี่ย จนเต็มพอดี เราอยากรู้ว่ากาใบนี้จุน้ำได้เท่าไหร่ เราจะวัดได้ยังไง บางทีเราซื้อมาเขาก็บอกนะ ข้างๆกล่องอะ ข้างๆกล่องก็บอกเหมือนกัน แต่ สมมุติว่าเราไม่ได้กล่องมาด้วยแล้วกันเนอะ เราไปเอาของบ้านญาติมา เราเอากามาหนึ่งใบ เราอยากรู้ว่ากาใบนี้จุน้ำชาได้เท่าไหร่ วิธีการทำอย่างไรง่ายๆเลย ง่ายๆเราก็เอาน้ำใส่กาให้เต็มแบบนี้ก่อนนะ ให้เต็ม ให้เต็มแบบไม่ได้ล้นฉอกๆออกมานะคะให้เต็มพอดี หลังจากนั้นเราก็เอาไปเอาน้ำในกาเนี้ยไปเทใส่ถ้วยตวง เพื่อวัดว่าน้ำในกาเนี้ยมีเท่าไหร่ เพราะเราใส่มาเต็มพอดีอ่ะเราก็เอามาเทใส่ถ้วยแรกถ้วยตวงแรกถ้วยตวงที่หนึ่งใส่ไปฟุบเต็มนี่พอดีเลยหนึ่งถ้วยแรกใส่ได้เท่าไหร่นักเรียนดูตรงนี้มันอาจจะเล็กไปนิดนึงเนาะอ่าครูเขียนขึ้นมาให้เขาเขียนว่าเลขหนึ่งและตัว L แบบนี้ตัว L ย่อมาจากคำว่าลิตรเป็นตัวย่อภาษาอังกฤษของคำว่าลิตรหมายความว่าถ้วยตวงนี้ตวงได้เต็มที่หนึ่งลิตรถูกไหมคะตวงได้หนึ่งลิตรโอเคไหมใส่เข้ามาแล้วหนึ่งเต็มพอดีเลยแสดงว่ามีเท่าไหร่แล้วมีหนึ่งลิตรแต่ว่ายังไม่หมดค่ะน้ำในกายังมีอีกก็เลยเอามาใส่อีกหนึ่งถ้วยเต็มพอดีหมดพอดีหนึ่งกาเต็มนี่พอดีเลยกานี้เอ่อถ้วยนี้ได้อีกกี่ลิตร
สองลิตรครับ
ถ้วยนี้ก็ได้อีกหนึ่งลิตรรวมกันเป็นกี่ลิตรคะ
สองลิตรครับ
สองลิตรเก่งมากค่ะรวมกันเป็นสองลิตรดังนั้นกาใบนี้จุจุน้ำชาได้เท่าไหร่ลูก
สองลิตร
เก่งมากค่ะสองลิตรอันนี้ในกรณีที่เราไม่รู้อะเนาะก็ใช้วิธีนี้ได้ใช้วิธีนี้แก้ปัญหาได้โอเคไหมคะอ่ะแล้วลองดูอีกหนึ่งอีกหนึ่งเหยือกน้ำรู้จักเหยือกน้ำอยู่ใช่ไหมที่บ้านมีไหมที่บ้านพอมีไหมตอนนี้บ้านคุณครูไม่มีเหยือกน้ำแตกหมดแล้วไม่เหลือเลยบ้านใครยังมีเหยือกน้ำอยู่เหยือกน้ำเอาไว้ใช้ทำอะไรเอาไว้ใช้จุน้ำนี่แหละเอาไว้ใส่น้ำดื่มใส่น้ำหวานเวลามีงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยมันจะจุได้เยอะอ่ะไหนลองดูซิว่าเหยือกใบเนี้ยจุน้ำได้เท่าไหร่จุน้ำได้เท่าไหร่
สามลิตรครับ
อะไรนะลูกถูก
ครับสามลิตร
สามลิตรดูจากตรงไหนลูกศิษย์สุภวิทย์ดูจากถ้วยที่เขาเอามาเทใส่ถูกไหมเนี่ยหนึ่งลิตรสองลิตรสามลิตรแสดงว่าเหยือกใบนี้จุน้ำได้สามลิตร ง่ายไหมลูก เดี๋ยวทบทวนอ่ะนะง่ายๆขำๆไป โอเคไหม ในแบบฝึกหัด จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ว่านักเรียนดูดีๆ เขาถามเป็นลิตร หรือถามเป็นถ้วย หรือถามเป็นช้อน ตอบไปตามนั้น เขามีรูปให้นะ เขามีรูปให้พอดีเลย ไม่ต้องคิดมากเลย ก็แค่นับว่าภาชนะนี้จุน้ำได้เท่าไหร่ ถ้ามีเป็นถ้วยจุได้กี่ถ้วย สามถ้วย หนูก็ตอบสามถ้วย โอเคไหมลูก ถ้าน้ำพริกนี้จุน้ำได้กี่ช้อน เขามีเป็นช้อน เราก็เขียนตอบเป็นช้อน ดูจากรูปภาพได้เลย ไม่ต้องคิดมาก โอเคไหม โอเคไหมจ๊ะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ ต่อ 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 อ่ะ ลองมาเปรียบเทียบปริมาตรของสิ่งของต่อไปนี้ ลองเปรียบเทียบกันเล่นๆ อันนี้เป็นการทวนของเก่านะลูก ทวนของเก่า ดังนั้นเดี๋ยวครูจะสอนละเอียดอีกทีหนึ่งตอนปีหน้า โอเคไหม อันนี้ทวนเฉยๆว่า เอ๊ะ นักเรียนจำได้หรือเปล่านะ จำได้หรือเปล่า สมัยก่อนเนี่ยเรียนอะไรมาบ้าง อ่ะ ดูข้อที่หนึ่ง สาม เปรียบเทียบปริมาตรของสิ่งของต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง น้ำผลไม้สามลิตร กับนมสดสองลิตร ใครมากกว่ากัน เวลาเราเปรียบเทียบสิ่งของเราต้องดูหน่วยใช่ไหม
น้ำผลไม้ครับ
เก่งมาก
น้ำผลไม้ค่ะ
เวลาเราเปรียบเทียบอะไรก็ตามนะลูก เราก็ใช้หลักการเดิมคือหน่วยจะต้องเหมือนกัน ถูกไหมคะ เมื่อหน่วยเหมือนกันให้เปรียบเทียบเลขด้านหน้า ใครมากกว่าผลไม้ สามมากกว่าสอง แสดงว่าผลไม้นั้นมากกว่า ง่ายๆเลย เห็นไหม พอได้ไหม มันก็เป็นหลักการเดิม อ่ะ ข้อสอง อย่าเพิ่งตอบ อย่าเพิ่งตอบ ตอบพร้อมกัน รู้นะว่าคิดอยู่ว่าคิดอะไรอยู่ อ่ะ ข้อสอง แป้งสาลีสองถ้วยตวง มากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยตวง
มากกว่าครับ
กว่าครับ
โอ้
กว่าค่ะ
เก่งมาก เห็นไหม ถ้วยตวงเหมือนกัน ดูที่ตัวเลข ตัวเลขสองมากกว่าหนึ่ง โอเค มากกว่า โอไหมคะ เห็นไหมง่ายไหม ข้อสามค่ะ น้ำผึ้งสองช้อนชา กับนมข้นหวานสี่ช้อนชา น้ำผึ้งเป็นยังไงคะ
น้อยกว่าครับ
น้อยกว่า
เก่งมากน้อยกว่า
ค่ะ
น้ำผึ้งสองช้อนเอง นี่นมข้นหวานสี่ สองน้อยกว่าสี่แสดงว่าน้ำผึ้งน้อยกว่า ง่ายไหมคะ ง่ายไหม เป็นการทวนของเก่า ของปสอง เดี๋ยวปสามมันจะมี แบบเปรียบเทียบปริมาตรแบบคนละหน่วย แต่เดี๋ยวคุณครูจะสอนให้ อันนี้เป็นการทบทวนเรียนกันง่ายๆ เรียนกันขำๆ เนี่ยแค่นี้ครูบอกแล้ววันนี้เรียนแค่นี้